สวัสดีค่ะเอฟซีมานี่ท่อมีสามดาวสิภาพพ่อแม่พี่น้อง
ครับผมท่านผู้ชม
มาติดตามตัวเลขกับน้องก้องค่ะท่านผู้ชม น้องก้องฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าพญาแถนหอลงมาจากเทิงฟ้าหอลงมามาหาน้องก้อง มาบอกน้องก้อง อยากให้น้องก้องไปบวชบอกเลขสามโตเม็ดเดียวนะคะเนาะจะเป็นเลขตัวใดก็ไปรับชมกับน้องก้องพร้อมๆกันค่ะให้ลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทอมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องก้องสวัสดี
สวัสดีครับน้อง
สวัสดี
ครับ
ก้องครับสวัสดีครับ
ค่ะน้องก้องสวัสดีค่ะ
ค่ะน้องก้อง
โอ้ครับมานี่ก็อ้วนสมบูรณ์ขึ้นกว่าเก่าเนาะครับพ่อเทือง
แม่นตอนคลิปแรกๆนั่นโอ้รู้สึกว่าหน้าตาก็บ่ผ่องใสเดี๋ยวนี้หน้าตาผ่องใส
อืม ครับสดใสขึ้นกว่าเก่าหลายครับฝันแนวไหนครับน้องก้อง
ฝันว่าเห็นพญาแถนนะ
ฝันเห็นพญาแถน
ครับ
เอาแนวไหนครับพญาแถนนี่
เพิ่นสิบวชให้นะครับ
เพิ่นสิให้บวชให้
ครับ
เพิ่นอยากให้ไปบวช
ครับ เพิ่นอยากให้ไปบวชนะครับ
อื
เพิ่นมาจังใดพญาแถนเพิ่นมาแต่ไส
ม
เพิ่นใส่ชุดขาวลงมาบอกให้เราไปบวชนะครับ
อืม
เพิ่นใส่ชุดขาวบ่
ครับ
เป็นผู้ชายหรือแม่หญิง
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายโอ้เอ้าพญาแถนนี่เป็นผู้ชายเนาะ
เป็นพญาพญาแถนเป็นเป็นผู้ชายบ่
ครับ
อืม
เพิ่นมาแต่ไสครับเพิ่นมาหาน้องก้องเนี่ยครับ
เพิ่นมาแต่เทิงพู้นแหล้ว
เทิงใดครับ
เทิงฟ้านะ
มาแต่เทิงฟ้า
ครับ
ห่วยครับพ่อเทือง
เพิ่นมาหาน้องก้องเพิ่นอยากให้น้องก้องไปบวชให้อยากให้ไปบวชอยากให้เฮ็
ครับ
อืม
ดบุญบอกง่ายๆซะเนาะอืมเพิ่นมาว่าจั่งใดอีกแหน่น้องก้อง
ครับ
เพิ่นมาบอกเลข
มาบอกเลข
อืมเป็นเฒ่าปานไหนหรือหนุ่มปานไหนเฒ่าบ่หรือผู้หนุ่มพญาแถนนี่ครับ
อืม
ประมาณเจ็ดสิบเก้า
โอ้เข้าแล้วเนาะเจ็ดสิบเก้าก็เฒ่า
เจ็ดสิบเก้า ห่วย สิบ่แม่นบอกเลขบ่ล่ะครับพ่อเทือง
<laughs>
<laughs> โอ้จักเลยอายุเลยบ่ครับน้องก้องเพิ่นมีเส้นเด้น้องก้อง
โอ้ เฒ่าแล้วคันเจ็ดสิบเก้าปีเนาะ
เอาเขียนเจ็ดเก้าลงนำแหน่ฮู้จักอายุเพิ่นเลยบ่ครับน้องก้อง
เออ
ครับ ประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณนั้นเพิ่นบอกบ่หรือประมาณเอาเพิ่นบอกบ่
ประมาณประมาณ
ประมาณ
ประมาณเอา
อ๋อประมาณเอา
ประมาณเอาบ่
อ
ครับ
ว่าเป็นหยังค่ะเอาตัวเลขที่เพิ่
ืม
อ๋อ
นบอก
อันเพิ่นมาแต่เทิงฟ้าบ่ครับ
ครับ
อืม
เพิ่นก็สิเหาะลงมาล่ะเนาะ
แม่น
ก็สิเหาะลงมาใส่ชุดขาวแม่นบ่
<laughs> ใส่สูทขาวครับ
แม่น
อ๋อมามาหาน้องก้อง
เอฟ ซี ผมสั้นหรือ ผมสั้นหรือผมยาวขอโทษขออภัยครับพ่อเทือง
ผมสั้น
<laughs> ตัดนะครับ <laughs> ผมสั้น
ครับ
โอ้อายุเจ็ดสิบเก้าปีผมสั้นครับ
อยากให้ไปบวชให้ว่าซั่นอยากให้ไปเฮ็ดบุญบอกง่ายๆซะเนาะบ่แอมเนาะ
ครับ
เพิ่นจะให้น้องน้องก้องนี่ไปไปเฮ็ดบุญบารมีแก่ตัวเองอิหยัง
ก็ฮู้ว่าเพิ่นเป็นพญาแถนครับ
เพิ่นบอกบ่หรือจะจั่งใด
เพิ่นบอก
อ๋อเพิ่นเพิ่นบอกมาเอง
อืม
แม่น
อืมเพิ่นก็สิว่าเออน้องก้องไปบวชเด้อจั่งเฮ็ดเฮ็ดบุญสร้างบุญบารมีให้ตัวเองจั่งซี้บ่
แม่นครับ
อ๋อแต่ว่าเพิ่นน่ะมาบอกเลขเพิ่นว่าเพิ่นมาบอกเลขนำ
แม่นครับ
อ๋อ อ้อบทหลายไปหมดนี่เนาะ
รถหลายครับ
แสดงว่ายังกลับสงกรานต์บ่ได้กลับที่นี่เพิ่นบอกตัวใดน้องกอง
เก้าสี่ครับ เก้าสี่ห้าครับ
สามตัวบ่
ครับ
เก้าสี่ห้า
ครับ กับสี่
สองตัวเพิ่นบอกบ่
บอกครับ กับสี่หกครับ
เก้าสี่ห้ากับสี่หกห่วยสี่ห้าสี่หกเลขเลี่ยงเลยตัวนี้
ครับ
เนาะเก้าสี่ห้าคันตัดเลขมันก็สี่ห้ากับสี่หกว่าซั่นอืม
ครับ เด็กเก้าหมุนขึ้นเป็นหกก็หกห้าสี่ก็ได้
หกห้าสี่หรือว่าสี่เก้าจังซี่บ่
ครับผมเอาแอดมินต้องมาจดครับ
<laughs> แม่นตัวเนาะ อ๋อ
เก้าสี่ห้านี่เก้าหมุนขึ้นเป็นเลขหกน้ำครับ
แต่ว่าตามจริงแต่เก่าก็ก็เคยมีองค์ปู่อยู่ดอกเนาะที่มาบอกอยากให้น้องกองไปบวชเนาะ
ครับ ครับผม
คล้ายๆว่าเพิ่นตอนคลิปแรกๆเพิ่นดวงเพิ่นบ่ค่อยดีจังซี่นะครับผมท่านผู้ชม ตอนมาเจอใหม่ๆหน้าตาก็เบิ่งจังไดล่ะเนาะบ่แอมเนาะ
ครับ
คือคนอาจจะมีมีจังไดล่ะ อาจจะดวงบ่ดีหรือว่าจังไดประมาณจังซี่นะครับผมหน้าตาบ่ผ่องใส
ครับ
หน้าเศร้า ๆ
แม่นหน้าตาก็บ่ผ่องใสแบบหมองหมองคล้ำจังซี่นะ
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้หน้าสดใสขึ้นโอ้เพิ่นอยากให้ไปบวชให้ไปสร้างบุญบารมีให้แก่เจ้าของเนาะสามตัวเก้าสี่ห้าแม่นบ่น้องก้องเ
ครับ
ครับ
พิ่นบอกสองตัวเด้บัดนี้
สี่หกครับ
สองตัวยังสี่หกคือเก่าครับผมเก้าสี่ห้ากับสี่หก
ครับผม ครับ
แล้วเพิ่นว่าจังไดอีกแน่น้องก้องบัดนี้เพิ่นว่าจังไดอีก
เพิ่นบอกส่ำนี้ครับ
เขาบอกซ้ำนี่
ครับ
อืมบอกให้แต่ว่าไปบวชแล้วก็บอกเลข
ครับ
อืมคันถือนี่ไปบวชให้เพิ่นบ่ล่ะนี่คันออกสามตัวนี่สิไปบวชให้เพิ่นอยู่บ่
บวชครับ บวชครับ
อืมบวชอยู่ก็อยากบวชอยู่คือกันอยู่เนาะครับผมเนาะแต่ว่ามันก็ขาดประตูปัจจัยคือว่าล่ะ
ครับ เขียนเขียน อายุเจ็ดสิบเก้าลงน้ำนะครับ
คนเฮาสิบวชได้ก็บ่แม่นว่าจะไปบวชก็จะบวชโลดเด้
ครับ
มันก็ต้องมีปัจจุปัจจัยนำแน่
ครับ
เนาะใส่ซองให้ครูบาอาจารย์เพิ่นแหน่ว่าไปละ <laughs> อ่ะมาว่ากันครับผมเก้าสี่ห้าเด้อครับสามตัวสองตัวนี่สี่หกบาแอมว่าจะลืมเด้อหกกับเก้าจะเรียกกัน
ครับ
คันซื้อสี่หกให้กลับเป็นสี่เก้านำแน่เด้อ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องก้องค่ะท่านผู้ชมเก้าสี่ห้าสี่หกอายุของพญาแถนอายุเจ็ดสิบเก้าปีค่ะท่านผู้ชม ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องก้อง ประจำงวดที่สองพฤษภาคมหกแปดค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวทอมีสามดาวกับสิพาไปเบิงของดีค่ะ ไปรับชมเบิงของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จั่งได้ถืกไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ